สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Coway Wayไหนใช่เลยครับ วันนี้นะฮะจะพูดถึงเรื่องของการเลือกซื้อของกันบ้าง คนเราต่างมีวิธีการเลือกซื้อของที่แตกต่างกันออกไป บางครั้งกว่าจะได้เจอของที่ใช่เนี่ยเสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อี พี นี้ครับแขกรับเชิญของเราจะมาพูดถึงเรื่องของความช่างเลือกของพวกเขาว่าเป็นยังไง ต้อนรับไปดีกว่านะครับ ไปเจอกับคุณติงตังและคุณยศครับ เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีคร บั
บ คุณยศนะครับ
ครับ
คุณ
ค่
ผม
ติงตังเชิญนั่งก่อนเลย
ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห มาเป็นแพ็คคู่ นี่เป็นแฟนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับนี่น้องสาวครับ
เอ้า จริงเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับนี่สามีภรรยาครับ
อามมาถึงก็อามก่อนแล้วดูซิ แทบจะไปไม่ถูกเลย ขออนุญาตถามเรื่องความช่างเลือกก่อน มาทางคุณยศครับทราบมาว่าเรื่องอาหารการกิน
ครับ
ดูจากรูปร่างของคุณแล้วเนี่ย คุณต้องเป็นคนช่างเลือกเรื่องของกินแน่ๆ
ก็นิดนึงอะครับผมว่าผมจะดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็อาหารการกินว่าคนเรามันก็มีแค่นี้นะครับไม่ต้องไปขวนขวายอะไรแล้วอะครับ
อืม โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะฮะคือถ้าเกิดเรื่องสุขภาพของเราดีเนี่ย
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันก็สบายเนาะ
ใช
นะฮะ
่
เริ่มต้นจากเรื่องสุขภาพ มาทางคุณติงตังกันบ้างครับ เคยได้ยินมาว่าคุณไปเดินเอ็กซ์โปงานเอ็กซ์โปใหญ่ๆนะฮะ เช้ายันเย็น สองวันเต็ม เพื่อจะหาโต๊ะตัวเดียว
ค่ะ
จริงหรือเปล่าครับ
ค่ะก็แบบตอนนั้นน่ะอยากได้โต๊ะไม้แอสสวยๆอะค่ะแล้วมันก็มีที่ถูกใจยากมากเลยก็เลยเดินเลือกอยู่แค่สองวันนะคะแล้วก็ได้ที่ชอบมานะคะ
เอาล่ะคำถามสำคัญแล้วถ้าเลือกเครื่องกรองน้ำล่ะ คุณจะดูที่อะไรบ้าง
ก็ถ้าตัวตังนะคะตังก็ต้องดูที่ฟังก์ชันการทำงานก่อนค่ะแล้วก็ถ้าดีไซน์สวยด้วยก็คงโอเคนะคะแล้วก็ต้องเทียบกับแบรนด์อื่นๆด้วยนะคะ
อืม ชัดเจน
ของผมก็จะดูที่ระบบการกรองครับแล้วก็ไส้กรองแล้วก็กรองแล้วมันได้อะไรบ้างครับ
อ๋อ ดีจังเลยฮะ เอางี้ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยดีกว่าไหมครับ มาครับ เครื่องกรองน้ำเชิญเลยครับ มาแล้ว นี่คือ Coway Gracey ครับ จะบอกว่าดีไซน์สวยล้ำมากๆเลย แต่คุณจะยิ่งตกหลุมรักมากกว่านี้อีกนะ ถ้าเกิดรู้ว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยหลากหลายมากๆคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบการกรองของเขาดีกว่านะฮะว่าประสิทธิภาพของ Coway Gracey จะทำให้คุณว้าวได้ขนาดไหน เอางี้ครับ เดี๋ยวจะให้คุณยศแล้วก็คุณติงตังนะฮะเลือกเครื่องดื่มที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษคนละแก้วดีกว่า นี่
ของตังเอากาแฟดำก็ได้ค่ะ
กาแฟดำนะครับ
ผมเป็นน้ำผลไม้ครับ
ครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาเสิร์ฟให้ครับ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
เชิญครับ ผมขอท้าเลย
<laughs> อ่า
ว่าจากกาแฟผ่าน Coway Gracey แล้วจะออกมาเป็นน้ำเปล่าได้หรือเปล่า
ทำได้เหรอคะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะเดี๋ยวลองดูกันค่ะ
ทดสอบนะฮะประสิทธิภาพของระบบกรองของ Coway Gracey นะครับ มาเลยนะฮะ เอาละครับ challenge แรกของเรานะฮะ พร้อมนะ
พร้อมครับ
<laughs> พร้อมค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูนะครับว่ากาแฟของเราจะกลายเป็นน้ำเปล่าบริสุทธิ์ได้หรือเปล่านะฮะ เริ่มครับ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า challenge นี้สำเร็จหรือเปล่า ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะมี ยู วี sterilization ฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี ยู วี อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ มา
โห
เป็นไงครับ จากน้ำกาแฟสีดำเป็นสีใสขนาดนี้ เอาไปปรบมือเหรอฮะเนี่ย สุดยอดขนาดนี้ครับ ผมให้คอกาแฟอย่างคุณชิมเลยว่านี่คือน้ำเปล่าหรือยังมีความเป็นกาแฟอยู่
ก็คือน้ำเปล่าอะค่ะ มันไม่มีกลิ่นแล้วใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
หมดเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมนะคะ
ถึงเวลาชิมครับเชิญครับ
ก็คือน้ำเปล่าเลยค่ะ หมดเลย
ก็คือน้ำเปล่า ไม่มีความเป็นกาแฟเลย เพราะฉะนั้น challenge ที่หนึ่งสำเร็จครับ สุดยอด
เลิศมาก
สุดยอด ต่อกันเลยนะครับ
อืม
จากน้ำกาแฟนะ นี่นะครับ challenge แรกเราผ่านไปแล้วนะฮะ กาแฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าของคุณยศที่เป็นสายของน้ำผลไม้จะเป็นยังไง เอาละดูเลยครับผม เดี๋ยวเราจะกรองกันดูนะครับว่าจะสามารถเปลี่ยนน้ำผลไม้อย่างน้ำส้มให้กลายเป็นน้ำดื่มบริสุทธิ์ได้หรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกความโดดเด่นของ Coway Gracey ของเขานะฮะ นี่คือ สี่ ไส้กรอง หก step เดี๋ยวเรามาดูไส้กรองที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือ Plus Neosense Filter ครับ อันนี้จะเป็น step ที่ หนึ่ง แล้วก็ step ที่ สอง เลยนะฮะ ไปพร้อมๆกัน จะเป็นการกำจัดไม่ว่าจะเป็นพวกสารแขวนลอย เศษผง อณูฝุ่นนะฮะ สนิม สารปนเปื้อนคลอริน สารระเหยทราย รวมไปถึงพวกตะไคร่น้ำแล้วก็ตะกอนต่างๆ อันนี้คือแค่ไส้กรองตัวที่ หนึ่ง ก็กรองออกไปหมดเลย แต่ยังไม่พอครับ มาฮะตัวที่ สอง กันต่อเลย ที่ชื่อว่า อาร์ โอ Membrane Filter ตัวที่ สอง นี้นะครับจะเป็น step ที่ สาม จะกำจัดออกพวกโลหะหนักนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกสารพิษที่มากับน้ำต่างๆนะฮะสารอินทรีย์ที่เป็นอันตรายออกไปหมดเลยนะฮะจุลินทรีย์ต่างๆ ไส้กรองตัวที่ สาม ของเราครับเป็น Plus Innocence Filter ครับ ตัวนี้เป็น step ที่ สี่ กับ step ที่ ห้า เป็นตัวกำจัดสิ่งสกปรกกลิ่นเหม็น สารคลอรีนตกค้าง แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่ปรับให้น้ำเนี่ยไม่มีกลิ่น น้ำนี่คือเป็นน้ำแบบบริสุทธิ์ความรู้สึกแบบกลิ่นหายไปในขั้นตอนตัวนี้นะฮะมาที่ไส้กรองตัวที่ สี่ บ้าง ตัวนี้เป็น antibacterial filter ครับ เป็น step ที่ หก แล้วนะฮะ ช่วยในการควบคุมและป้องกันการเจริญเติบโตของพวกจุลชีพในถังน้ำครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม้ว่าสิ่งสกปรกเปื้อนๆที่มีขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน หรือถ้าเกิดให้เห็นภาพนะฮะ คือเล็กกว่าเส้นผมถึง หนึ่ง ล้านเท่า ก็จะถูกกรองออกไปหมดเป็นที่เรียบร้อย น้ำส้มจะกลายเป็นน้ำเปล่าได้หรือเปล่า มาดูกัน ว้าว คุณยศอาจจะไม่เห็นยังไม่เห็นชัดๆเพราะฉะนั้น
อา
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า
โอ้ใสมากเลยนะครับ
ใสนะครับ เหมือนน้ำเปล่าเลย กลิ่นแล้วครับ
อืมไม่มีกลิ่นของน้ำผลไม้เลยนะครับ
ไม่มีกลิ่นครับผม
ครับผม
และรสชาติ
อืมก็คือน้ำเปล่าเลยนี่ครับ
คือน้ำเปล่า เพราะฉะนั้น challenge นี้ก็สำเร็จครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นต้องเลือกเครื่องกรองน้ำทั้งทีเลือกให้ดีที่สุดเลยนะคุณผู้ชม ทั้งฟังก์ชัน ทั้งดีไซน์ต้องตอบโจทย์ และที่สำคัญน้ำต้องสะอาดจริง ๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกทั้งทีแนะนำเลยนะฮะ Coway Way ใหม่ที่ใช่สำหรับทุกคนครับ